ข่าวแรกวันนี้ไปติดตามความพร้อมของหน่วยงานต่างๆ ที่รวมพลังกันช่วยเหลือพี่น้องไทยในถิ่นทุรกันดารให้ผ่านวิกฤตภัยแล้งปีนี้ไปได้อย่างราบรื่น โดยวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุดเข้าถึงทุกพื้นที่เป้าหมาย ไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
ภัยธรรมชาติไหนๆก็พ่ายน้ำใจคนไทย PEA จับมือภาคีเครือข่ายช่วยเหลือพี่น้องไทยในถิ่นทุรกันดารผนึกกำลังเอาชนะภัยแล้ง เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2558 พลเอกอุดมเดชศรีตบุตร ผู้บัญชาการทหารบก นายสาธิตรุ่งจิรัตนานนท์ รองผู้ว่าการกิจการสังคมและสิ่งแวดล้อม รักษาการแทนผู้ว่าการ PEA พร้อมด้วยผู้บริหารของบริษัทปตท.จำกัดมหาชน การประปาส่วนภูมิภาค กรมทรัพยากรน้ำบาดาล ร่วมกันแถลงข่าวการดำเนินโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2558 ณ กองบัญชาการกองทัพบก เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องไทยในทุกภูมิภาค จากการขาดแคลนแหล่งน้ำสะอาดสำหรับอุปโภคบริโภค โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซาก ซึ่งในปีนี้คาดว่าจะยาวนานและทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับความช่วยเหลือของ PEA ที่ดำเนินงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 17 PEA พร้อมให้การสนับสนุนกระแสไฟฟ้าบริเวณจุดจ่ายน้ำถาวรตามที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลกำหนดอย่างเต็มที่โดยมีกองทัพบกรับผิดชอบฝ่ายอำนวยการประสานงานจัดกำลังพลและรถบรรทุกน้ำแจกจ่ายน้ำอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎร บริษัทปตท.จำกัดมหาชนสนับสนุนงบประมาณค่าน้ำมันเชื้อเพลิงกรมทรัพยากรน้ำบาดาลสนับสนุนจัดจุดจ่ายน้ำถาวรให้กับหน่วยงานของกองทัพบกส่วนการประปาส่วนภูมิภาคสนับสนุนน้ำประปาให้กับหน่วยงานของกองทัพบกโดยการดำเนินโครงการจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ ถึง 31 สิงหาคม 2558 หรือจนกว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะสิ้นสุด
ในการแก้ปัญหาภัยแล้งนี่ก็คือต้องใช้น้ำนะฮะน้ำที่ใช้เป็นหลักก็คงเป็นน้ำบาดาลนะครับ ทางกองทัพบกก็จะไป ร่วมกับทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็จะไปหาแหล่งน้ำต่างๆในชนบท ตอนนี้ในจุดเนี้ย มันจำเป็นต้องใช้กระแสไฟฟ้า เพื่อที่ในการที่จะใช้ปั๊มน้ำในการปั๊มเอาน้ำบาดาลเนี่ยขึ้นมาแจกจ่ายให้กับประชาชนในชนบท ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงได้เข้าไปร่วมมือกับทางกองทัพบก ในการที่จะส่งจ่ายไฟฟ้าไปให้ แล้วก็ให้ใช้พลังงานไฟฟ้าฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อเป็นการร่วมมือกับทางกองทัพบก ในการแก้ปัญหาให้กับประชาชนในครั้งนี้